สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ สิบเอ็ด จัดทำภาวะเศรษฐกิจการเกษตรจังหวัดศรีสะเกษ ไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และแนวโน้มปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบว่ามีการขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดสอง เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ซึ่งมีโครงสร้างการผลิตทางการเกษตรที่สำคัญประกอบด้วย สาขาพืชมีสัดส่วนมากที่สุดร้อยละ สี่สิบสามจุดสาม ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภาคเกษตร รองลงมาคือ สาขาปศุสัตว์ ร้อยละ สามสิบสามจุดสอง สาขาบริการทางการเกษตร ร้อยละ ยี่สิบจุดเจ็ด สาขาป่าไม้ ร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ด และสาขาประมง ร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง โดยสาขาพืชขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดสาม เนื่องจากสภาพอากาศที่เอื้ออำนวย ปริมาณน้ำเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของพืช ส่งผลให้ผลผลิตสินค้าเกษตรที่สำคัญเพิ่มขึ้นดังนี้ ทุเรียนเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ยางพาราเพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดสอง และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์ สาขาปศุสัตว์ขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดเก้า เนื่องจากความต้องการบริโภคในตลาดที่มีอย่างต่อเนื่อง และมีการสนับสนุนจากภาครัฐ มีการส่งเสริมคุณภาพมาตรฐานสินค้าปศุสัตว์เพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้ผลผลิตสินค้าเกษตรที่สำคัญเพิ่มขึ้นดังนี้ โคเนื้อเพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดสี่ กระบือเพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดหนึ่ง สุกรเพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดหก และไก่เนื้อเพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดห้า ในขณะที่ไข่ไก่ลดลงร้อยละ ศูนย์จุดสอง เนื่องจากต้นทุนการผลิตไข่ไก่มีแนวโน้มสูงขึ้น เกษตรกรจึงลดปริมาณการเลี้ยง ส่งผลให้ผลผลิตลดลง สาขาประมงขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง เนื่องจากผู้บริโภคหันมาบริโภคเนื้อปลาเพิ่มขึ้น และปริมาณน้ำเพียงพอต่อการเพาะเลี้ยง ทำให้เกษตรกรเพิ่มปริมาณการผลิตมากขึ้น ส่งผลให้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดแปด และจับสัตว์น้ำจืดธรรมชาติเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ด สาขาบริการทางการเกษตรขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง เนื่องจากภาครัฐมีนโยบายลดการเผา ทำให้เกษตรกรหันมาใช้เครื่องจักรกลทางการเกษตรในการเพาะปลูกและเก็บเกี่ยวมากขึ้น และสาขาป่าไม้ขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดหก เนื่องจากไม้ยูคาลิปตัสครบอายุการตัด ถือเป็นรายได้เสริมให้แก่เกษตรกร อีกทั้งราคาไม้ยูคาลิปตัสสูงขึ้น ส่งผลให้ภาวะเศรษฐกิจสาขาป่าไม้ขยายตัว สำหรับแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจการเกษตรปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดสี่ ถึง หนึ่งจุดสี่ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา โดยสาขาพืชคาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดสี่ ถึง หนึ่งจุดสี่ สาขาปศุสัตว์คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดเจ็ด สาขาประมงคาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่งจุดหก สาขาบริการทางการเกษตร คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดสาม ถึง หนึ่งจุดสาม และสาขาป่าไม้ คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดแปด โดยมีปัจจัยสนับสนุนเป็นแรงผลัก อาทิ ภาครัฐดำเนินนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อย่างต่อเนื่อง โดยใช้หลักตลาดนำ นวัตกรรมเสริม เพิ่มรายได้ ควบคู่กับการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม ส่งผลให้การผลิตทางการเกษตรมีประสิทธิภาพมากขึ้น และการสนับสนุนของหน่วยงานภาครัฐ ทางด้านการผลิต การตลาด การพัฒนาคุณภาพสินค้า เช่น โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน โครงการเกษตรแปลงใหญ่ โครงการเกษตรกรรมยั่งยืน และโครงการเกษตรผสมผสานเป็นต้น และปัจจัยเสี่ยงที่ไม่สามารถคาดการณ์หรือควบคุมได้ อาทิ สภาพอากาศ ปริมาณน้ำ และโรคระบาด อาจส่งผลกระทบต่อการผลิตภาคการเกษตร ความผันผวนของราคาน้ำมัน ภาวะเศรษฐกิจของโลก และความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ที่ส่งผลต่อราคาปัจจัยการผลิต เช่น ราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์ ราคาปุ๋ย รวมถึงการบริการทางการเกษตรที่มีแนวโน้มสูงขึ้น และส่งผลกระทบต่อต้นทุนการผลิตสินค้าเกษตร